มื้อนี้เจ๊พงมานำเสนอวิธีหากุดจี่ว่าซั่น กุดจี่หยังอยู่หนองสา
นี่กุดจี่
จิ้งหรีดบ่แม่นบ่
ขวยมาแล้วนี่ มันอยู่ในขี้มันนี่ นี่ เดี๋ยววิธี
กองขี้ตมมาเลยบัดทีนี้
วิธีสิเอาไป
โอ้ เพิ่นมากอง นึกว่ามาหาในหนองสา นี่ไต่ออกมาเรียกเอาคือจั่งอัน เฮาหายขวยขี้โปมเลยบ่ หลายเลยครับผม
นั่น เป็นจั่งได
เยี่ยม เยี่ยม วิธีนี้บ่เคยเห็น ส่วนมากเขาจะไปเสียเอาแต่น้ำมัน โอ้ย เก็บเอาทีละโตเลย
ไผสิไปเสียมัน
นี่ครับ ขี้มันสิกัน ขี้ควายนี่ก็ไปหดต้นไม้ต่อได้
เอาไปให้ปลากินนี่ ปลาดุก
โอ้ย เต็มเลย เศร้ามาโชว์แล้วเดี๋ยวนี้ รวมๆ ไม่หลายกันนะ
นี่
โอ้ย ครับผม
นี่แต่จุด
ทั้งนั้นเลย ตัวใหญ่พร้อมแหม แล้วก็ดีครับซุมื้อนี้
นี่วิธีหามันบ่ได้หายาก
มันอยู่นำขี้ควายครับผม กินได้ครับ
ขี้งัว
ขี้งัว โอเคครับ เดี๋ยวผมไหลน้ำ
นี่
เยี่ยม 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 เพียงได้กินมาที่นี่เมนู
ไปคั่ว
โอเคครับ โอ้ ได้หลายอีหลีว่ะ ขนาดประมาณจักห้าหกขวย ขี้ควายขี้งัวพุ้นแล้วเมื่อกี้นี่ อ๋อ ขึ้นมาเรื่อยๆ
มาตัวมันถึงน้ำมันฟู
นะครับ เป็นผลงานมาที่นี่ โอ้โห เกือบครึ่งซ้ำ เอาขี้มาเลยตัวนี้ งามพร้อม
เล่นขี้
ตำใส่บักม่วงก็ได้เด้อครับ ไผมักกินดิบนี่
แจ่ว
เออ
แจ่วคือแจ่วเพี้ย
แจ่วคือแจ่วเพี้ย
เดี๋ยวแก่ครับผม สีขาวเลยมื้อนี้ จวดดีเด้ครับนี่
เอาเมนูเจ้า
ทีเด็ด โคตรเปื่อย
ลุยเลยบ่ บ่เคยกิน
จัดเลยครับผม
บ่ได้กิน มื้อนั้นก็บ่ได้กิน
อยู่กับแฮมเบาๆ สองคนครับวันนี้
เบิ่งการกินข้าวแบบ กินข้าวแลงบ่ค่อยแซ่บครับ
มาเบิ่ง <laughs> คู่ขากับเปเล่เข้ากันสุดๆ แล้วครับนี่ เบรกกันยามกิน ลองเส้นก่อนเลย ครับ
โคตรเปื่อย ตอนนี้ 4 ทุ่มติ ต้มแต่ 6 โมงแลงพุ้นเนาะ
อันน้ำจิ้มนี่ฝีมือแฮมเบาๆ ครับผม
บ่ได้ซิมเด้อนั่น
เออ มันต้องไปเปรี้ยวก็พอแล้วครับผม มาครับ มาลองมาที่นี่ เบิ่งหางใหญ่ขนาดไหน โอ้โห จนขาดเลยตัวนี้
เปื่อยหุย
แต่มักหางอยู่ครับ แต่ว่าสู้ขาอันนี้บ่ได้ ขากิเขาเอิ้นนะครับ โอ้โห มักมันมีเอ็นครับ ตรงนี้มันจะมีเอ็นกึ๊บๆ เป็นไง เราเมื่อกี้นี่พลาดแฮม คาลีลาอยู่ เนื้อล้วนๆ ครับผม
แซ่บ
แต่หม่องนี่แหละที่เด็ด
หม่องใด
นี่แหล้วมันจะมีเอ็นพร้อม หม่องขามันนี่ครับผม อุ้มมันนี่พร้อมนี่
จักหม่องแซ่บเลยนี่
เอาสิเลย ขออนุญาตเลยนี่ ราดน้ำจิ้มเลยครับผม เอาจัดไป
เอา
น้ำจิ้มแซ่บมากเลย เข้ากันสุดๆ คือเปรี้ยวเหีย อ้าย มันตียาก ต้องกัดเอาสิเลย เห็นเป็นไงเห็น
ครับ อะไรมาเหนียวดี
ไม่ต้องห่วงครับกินดูแล้วแต่แค่ลองเบิ้ง มาประเทศนี้นิ้วมันเนี่ยโอ้โห
มาเด้อมาเด้อ
คืออะไรวะ
บัว
สมุนนี่ดีใจแล้วมื้อนี้
ดำสายจวดด้วยนั่น
เติมเสียนไปด้วย สายเห็ดอาหารด้วยกันนะผมสองแฮมเบาๆ เฮ็ดให้เมียกินมาซุมื้อนี้
แมน เมียใส่
มาลองหางครับลองหาง แฮมลองหรือเปล่าสีกเลยไหม มันนี่คือหมูกรอบเลยนะครับนี่หางมันนี่นะครับ
ถูกไหม
เด็ดมากก็ได้จับคุณมาเด็ดนะ ขาด
โอ้ เบิ่งเปื่อย
กัดเลย
เปื่อยเปื่อย โอ้ยมันไงมันเปื่อยไหม มันเปื่อยมันเปื่อย
เดี๋ยว ไป
เปื่อยไอ้ เปื่อยมาก
ด่วนเลย สอนเฮีย สอน ต้นหอมครับต้นหอม แต่นี่ก็มีอยู่ แซ่บมากเลย หางมันตะวันนี้เด้อที่เด็ดนี่ลองเบิ่งบ่องปุ่มมันนะ ผาดแล้วปีมานอนเบิ่งนี่นะ เดี๋ยวเป็นยังครับเดี๋ยว
จงเส้นไว้ให้
จงเส้นไว้ให้ครับน้ำซุปเยอะอยู่ให้หมอ แซ่บมากเลย
ปลาเปื่อยครับ3 ชั่วโมงขันตำ
เด็ดมาก
โอ้แต่แซ่บดีอ่ะ
ไม่เห็นเล็มต่อครับผม
เอากระดูกไว้เพิ่นเลี้ยมก็ได้
เลี้ยมตัว
มักเลย ของมือสอง
แซ่บมากเลยแต่มันนี่ครับผมปรุงใหญ่ที่สุด ที่เด็ดในงาน หางกับแผลแต่หางมันสิมีบ่มีเอ็นแบบกึดๆขาวๆสิครับ นั่นแหละที่เด็ดเลยนี่
พักบ่นี่มา
นั่นแหละโอ้โหเปื่อยมากเลย
ใส่ออกมา เปื่อยไหม
ละเอียดมันจะมีทุกนิ้วพร้อมนี่
ปวดเปื่อยเด้ ต้องต้มแบบนี้ครับใจเย็นๆ3 ชั่วโมงรอได้รอไปเลย
ระเบิดไปหลายขวดด้วย
น้ำเปล่า
แซ่บมากเลยครับผม เส้นก็แบบเป็นลื่นๆ มาชำแหละของน้ำแม็กให้มันจบก่อนครับนี่ โอ้เนี่ยเห็นออกมาน้ำนิ้วอีหลีวะ มันมาตามนิ้ว หาหมูตุ๋นต้องหามันได้แบบนี้ครับผม ผมไม่กินพะโล้ไอ้รอบนี้เป็นตุน
ครับ
จะตุนคือสไตล์เนื้อครับผม เหนียวโปใหญ่แล้วนี่ แซ่บมาก เสียตาม เป็นไงเซนเคยกินปะ นี่แหละ
บ่เคยกิน ตัวโอเคนะแต่ว่าสำหรับบางคนเนี่ยผู้หญิงอะไรอย่าง มันจะหย่ำไปแบบมันคำใหญ่ผม ไม่ของใช้หลายเส้นป่ะวะ
เรากินผู้เดียวอิ่มพอดีนะครับส่งท้ายด้วยชิ้นนี้ครับผม คากิ
แต่ว่าแสบเด้เส้น มักเส้นอยู่แล้ว ใส่ลูกโดดไปอยู่ดิหมากนึง
ชิมแฮมกับเด็ด นี่ ยังไม่เคยเห็นเป็นชิ้นแบบว่า บีบลงได้ให้มันคือจังฮอกเขาหั่นเป็ดหั่นไก่ครับผมหั่นรู้จักร่องกระดูกมันอยู่ครับคากินี่ ยังไม่เคยชำแหละลองเบิ่งเทียอยู่
เมนูนี่คนลดน้ำหนักนี่เบิ่งบ่ได้เลย มันมีแต่แนวมันๆใช่ไหม แต่ว่าก็จะกี่วางไหนเนาะ
ต้มเปื่อยๆนี่ยังได้ก็เห็นเป็นทุกชิ้น
แซ่บ
ติได้หมดครับผม หมูสุดยอดเลย จัดเลย
แต่มือกันนะ
ต้องมือ
ขากีขาเกลือเป็นนี่ก่อนนี่เฮี้ยงได้เนี่ย
โอ้ยมันเปื่อยสีกินเลย
นี่
อยากที่ลูกครับผมแซ่บกว่าหางอีก แต่รสชาติก็เหมือนกันแหละแต่ว่าที่มีกระดูกอ่อน มันจะเด็ด ชุ่มฉ่ำในดวงใจเลยนะครับ
ออกกำลังกายอยู่ประมาณ2 อาทิตย์ด้วยเนี่ย
ฝึกออกมือแรกเลยนะ ครับจงไว้อยู่นี่
เดี๋ยวการนี้
หางหนึ่ง
หมองอื่นเปื่อยหมดแล้ววะ
กินได้ทุกส่วน สดน้ำโคกตามไปที่นี่
เอา จับมันเข้าไป
ต้องถือมือสิแต่แรกแล้ว
แม่นบ่
มารอหางครับผม นี่เด็ดเลยแหละนี่ ดูดหางครับประเทศนี้ ลงถ่ายดูหางครับ ไปแล้วครับประเทศนี้ แอมกำลังติดใจเลย
ได้ตีน
ดูดหาง แซ่บมาก
อู้นี่แม่
เดี๋ยวที่เด็ดเลย ก็ปั่นหมูหางกระดิ่งมาที่นี่
ไปไอ้ดำ
ขออนุญาตที่แบบจัดเต็มครับเพราะว่ามันแซ่บมากเลยเห็นได้ทานว่าเมนูนี่
แซ่บ
เยี่ยมเลยแหละ รสชาติ ต้องมาชิมครับผม หยุดได้บ่นี่ หยุดได้ไหม
ปิดกล้องก็กินได้
<laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวหยุดแล้วครับ มันด่วนๆสิ แท้กินทั้งทีได้เลย โอเคครับผม จิ้มแซ่บ แน่นอนแน่นอน เปรี้ยวหวานลงโต เปรี้ยวน้ำไหลของผมแซ่บครับกินกับ พวกหมูเปื่อยๆตุ๋นๆไปครับผม ไปครับ
ครับเดี๋ยว